ท้านสาธทุกชนพัฒนบริษัททั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่17มกราคม2532เป็นวันบันทุกเสียงโดยแตลว่าการพูดวันนี้จะเ,เป็นการพูดในรายการวันที่13มกราคม2532 <c oughs> ท่น,นีปก็ราะว่าตอนเช้ามดืดตอนตีสี่ ของวันที่3มกราคม2 5 1 2เติงขึ้นจากนอนเวลาปี2เสเ็จเรเวลานั้นเป็นเวลาเริญกรรมฐานาในตอนดึกเป็นประจำวันแต่ก็ด้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีเรื่องแปลกที่ต้องคิดเพราะว่าไม่ทันจะลืมตาพอมีความรู้สึกตัวขึ้น ไดเห็นภาพพระองค์หนึ่งลอยอยู่บนนาำศาสตร์ใการลอยของท่านไม่ใชอยู่ในท่ายืนหรือท่าเดินหรือท่านนั่งเร็นการลอยในท่านอนรูปร่างอ้วนๆลักษณะสูงต่ำประมาณต่าง,งคนเป็นลักษณะทวมผิวื้อยสองสีก็พิจารณาดูว่าพระองค์นี้เป็นใคร ตามความรู้สึกมีว่าพระองค์นี้เคยรู้จักกันมาก่อนว่าเป็นคนที่เคยสืบเนื่องกันมาในชาตินี้ต้องมองเท่าไรก็ไม่เห็นหน้าก็มีหน้าผ้าคลุมหน้าคลุมทั้งตัวก็จึงไม่รู้ว่าท่านองค์นี้เป็นใครแล้วขณะการนอน,นบรรดาานพุทธบริษัทต,ตามความรู้สึกบอกว่าเวลานี้พระองค์นั้นตายแล้ว แล้วกะเง็นการตายสดๆเดดร้อๆไม่นานนักอาจจะไม่ถึง24ชั่วโมงนี่พูดถึงตามความรู้สึกเขงนิ่มิถุปรากฏ <c oughs> ถ้าจะถามบ่าวเวลานั้นเจริญกรรมฐานอีกอย่าง <c oughs> ก็ต้องตับว่าคำากรรมฐาน <c oughs> การใช้โทนาก่อนหลับปอนนี้ใช้เป็นปกติ พิจารณาก็ด,กดีภาวนาก็ตามเวลาก่อนหลับทำเสมอแล้วเวลาหลับบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านถือว่าเป็นการทรงอารมณ์ในสมาธิกองนั้นแต่ถ้าว่าเวลาตื่นขึ้นมาเวลานั้นยังไม่ทันภาวนาแค่มีความรู้สึกตัวแต่จิตมีความรู้สึกว่ารับรู้ลมหายใจเข้าออกมีไม่จบเกิด ถา้าถามว่าเป็นการใช้ทิพยญญานใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ภาพนี้เป็นภาพแบ่งให้เห็นเองเราสามารถจะบังคับได้เพระฉะนั้นแบบภาพนี้มีผ้าคลุมที่จะคลุมตลอดตัวเรื่อคลุมผ้าจึงไม่สามารถจะบังคับให้เปิดผ้าได้ถ้าเป็นทิพย์ยกุยานก็สามารถจะบังคับให้เปิดผ้าได้เมื่อยากจะรู้ชื่อพระองค์นี้ ความรู้สึกก็ไม่ยอมบอกความีความน่ชื่ออะไรจะไม่มีความต้องการชื่อเขาอ้าจริงๆก็มีเสียงผู้ชายกับผู้หญิงดังมาจากนาอากาศผู้ชายบอกชื่อพ่อผู้หญิงบอกชื่อแม่แต้ว่าผู้หญิงเป็นลักษณะคนบางๆผิวขาวลักษณะสูทรงดี ผู้ชายก็เป็นคนรูปร่างค่อนข้างใหญ่ลักษณะผิวเนื้อสองสีค่อนข้างขาวลาักษณะท้วมท่านบอกว่าพระองค์นี้มีพ่อชื่อนี้และผู้หญิงบอกว่าพระองค์นี้มีแม่ชื่อนี้้าะมาไม่รู้แม่แต่ชื่อท่านผู้ตายยังจะไปรู้ชื่อพ่อแม่จะเพื่อประโยชน์อะไรก็จึงไม่มีการสนใจ ว่าพ่อแม่คืออะไรนันเป็นเรื่องของพ่อของแม่แล้วก็ไม่อยากจะจําเวลานี้ก็จําไม่ได้อยากจะรู้ชื่อของพระนี้นึกเท่าไรต้องการเท่าไรก็ไม่สามารถจะรู้ได้จึงค,คิดว่าไม่รู้ก็แล้วไปยังมาคิดในใจว่าพระองค์นี้ตายแล้วหรือยังเวลานั้นกับรายกฏภาพพร,ระสุสามองค์ พระสามองค์เป็นพระจะมีความสําคัญบรรดาท่านพุทธริสัทจะเป็นพระอะไรมั่งก็ไม่ขอบอกลอยอยู่หน้าพระนี้นแสดงว่าก่อนนี้พระจะตายพระอน้จะเห็นภาพพระสามองค์นี้ลอ,อยเบื้องหน้าเวลานั้นก็มีความชื่นใจว่าลักษณะอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นก็ไม่มีความจําเป็นต้องถามว่าพระอนิตายแล้วมีสุขหรือมีทุกข์ อนการที่เห็นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่การบอกทั้งความสุขโดยตรงด,ดังนั้นพระองค์นี้อย่างต่ําก็ไปสวรรค์ถ้าจิตใจมีความมั่นคงก็ไปสุนทรโลกถ้าเวลานั้นเวลาที่ใกล้จะตายร่างจิตใจไม่มยมอมร่างกายก็ไปนิพพานพั่วมิตรานิบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของไม่หนักนักสำหรับคนที่มีความเข้าใจ อาตมาเขอยกมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วนั่นเราศึเรื่อเดียวกันก็มีพระองค์หนึ่งท่านมาดา่าบอกว่าอาตมาไม่ไม่เข้าถึงนิพพานตายแล้วต้องไปอาบายภูมิแต่เวลานี้มันยังไม่ตายเมื่อเมื่อมันยังไม่ตายก็ไปนิพพานกันก่อนเวลาตายแล้วมันจะไปไหนก็ช่างมันปะไรเขาบรนดาท่านพุทบริษัทจะไปจะไปติดใจเรื่องพระาด่าเลยม่มีความสําคัญ ที่พระพุทธเจ้กากล่าวว่านัตติโลเกนิริโตคนไม่ถูกด่าไม่ถูกว่าไม่ถูกนินทาไม่มีเลยในโลกเป็นของธรรมดาเพราะว่าพระอรหันต์ก็ไม่ด่ากัน,นเรเมื่อภาพนั้นยังลอยชัดลืมงตาก็เห็นหลับตาก็เห็นว่าคิดว่าภาพนี้เห็นเฉพาะหลับตาเนี่ยแล้วก็อย่าลืมว่าไม่ใช่ภาพจากจุลคุญยาณเป็นภาพที่สแสดงให้ปรากฏ เวลานั้นก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าพระองค์นี้ถ้าจะไปู่สุคติขัณนไหนหรือว่าไปโ่ทุกขติถ้าไปโ่ทุกขติก็แสดงว่าแสดงว่าตํราผิดยิ่งนึกถึงลุงทั้งสองพอนึกถึงท่านลุงท่านจะมาก็ไม่มาเฉพาะสององค์เวลานั้นปรากฏมาเต็มไปหมดโตเยอะแยะมากมาย ก็นึกในใจว่าพระองค์นี้มีบุญจริงๆนะเวลาเขาตายของท่านมีเทวดามีสมสนใจญ่งถามลุงว่าพระองค์นี้นะ่ะเคยมีบาปไหมตั้งแต่เกิดมาเคยทำบาปปกะศลไหมลุงท่านก็ตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกก็ไม่เคยทำบาปเลงมหาแสนยาก เรียกประกาศด้วยว่าไม่มีใครเลยในโลกที่ไม่เคยทำบาปการฆ่าบีกมดให้ตายก็บาปบูยยงให้ตายก็บาปการด่าเขาก็บาปนินทาเขาก็บาปมันบาปไปหมดการพูดปดมดให้ก็บาปการดื่มสุรามีเราก็บาปรักคนที่เขาไม่รักอนุญาตเขาไม่อนุญาตให้ก็บาปเสีอของที่บุคคลอื่นไม่ให้มาเป็นโทาทนโดยไม่ชอบทำก็บาป ท่านบอกว่าคําว่าบาปย่อมมีแก่คนทุกคนก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์นี้ถ้ามีบาปเวลานี้ไปสวรรค์ได้โสสุคติหรือทุกติท่านก็ตอบตรงๆว่าเวลานี้ไม่โสสุขติแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทคําว่าสุขติหมายถึงสวรรค์ก็ได้ตุมะโลก็ได้นิพพานก็ได้ อาตมาก็ถามท่านต่อบไปว่าไปโซสุคติท่านไหนท่านบอกให้แต่วันดาท่านพุทธริษัทไม่ควรจะพูดมีเสียงหนึ่งกล้องเข้ามาบอกไม่ควรจะพูดในเมื่อมีเสียงก็เข้ามาสนอพูดว่าไม่ควรจะพูดก็ขอไม่พูดถือว่าถ้ามีความสุขแล้วก็ใช้ได้ ต่อไปก็ถามได้บอกว่ากรรมที่เป็นที่น่าองใจพระเาองค์นี้มีอะไรบ้างท่านบอกว่าตัวท่านองค์ก,ก่อนจะตายก็มีความกังวลอยู่อย่างหนึ่งน,นั่นคือพริงานต่างๆบางครั้งเขาทํางานเพื่ออะไรเพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างศาลาการบริเวณสร้างวัดสร้างอะไรก็ตาม แต่ว่าท่านไปบดงานคนเขาถว้ผ่านใครถวายจปัดใจจะวัดด้วยและก็มาแวะถวายให้กันอีกเหตการณนี้ถ้ามีความข้องใจอยู่เล็กน้อยคิดว่าเป็นจิตที่ไม่สมควรที่เรานาํามาไว้ของเราน่าจะถวายไว้วัดนั้นแต่เจ้าสิ่งนั้นทําไปแล้วก็ถามว่าถ้าอาการอย่างนั้นเป็นการบาปหรือไม่บาป เขาถวายให้ท่านวัดแจกายกโฆษณาว่าจะสร้างโบสถ์สร้างเสนาการเรียนสร้างอะไรตัวอะไรก็ตามแต่เขาถวายวัดแล้วก็มาแวะถวายให้ท่านด้วยท่านหลวงก็บอกว่าการถวายให้ก็ถือสึกว่าเป็นโทรทัพ้์ถึงส่วนตัวเขาตั้งใจถวายเป็นส่วนตัวจัดว่าเป็นบาปไม่ได้แ่่เรื่องหน้าข้องใจมีอยู่นิดเดียว เพราะว่าจิตดวงนี้มีจงวนใกล้โลภะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นบาปก็น,น่าจะเสื้อสละมอบหมายไว้กับวัดนั้นปเปเ็นเพิ่มเป็นเวญกุศลเป็นการสร้างเจริญกัพพาจบรรดาท่านพุทธบริษัททห้สร้างความพื้นใจแต่นี่บางครั้งท่านเถือไปนำมาวัดด้วยอันนี้ไม่เป็นปัจจัยเกิดในบายภูมิ แต่ไปอุสักไขัดข้องนิดหนึ่งที่อการที่จะไปนิพผ่านยังถามท่านว่าอารณมหนักไหมท่านบอกว่าไม่หนักก็รวมความว่าเรื่องพระองค์นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตลาดจริงๆที่อยู่ก็ลอยเห็นต่อมาในตอนเช้าเวลาประมาณบงเสมีเจ้าหน้าที่เอาทนเลขไปส่งให้ ในโทรเลขมันบอกว่าหลวงพ่อมหาทองปอนวัดมณฑาเจวัดอตุผลิ์มรณภาพถึงมาวันที่13บมบุาคม2532น้าท่านที่โทรเลขมาทชื่อว่ากระแสก็ะโมึกในใจว่าโอโถพระองค์นี้ไม่เก่ใครคือพระมหาทองปอนอนั่นเองพระมหาทางองปองนมีความจริงท่านไม่ใช่ฤาษีอาตมาโดยตรง ปจว่าท่านยอมรับนับถือถือว่าเป็นครูมาอาจาย์ของท่านอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์เหมือนกันแต่ด้วว่าขึ้นชื่อว่ากดคุงกรรมที่เป็นอวุโสต่างๆก็ยังมองไม่เห็นเพรฉะนั้นเจตนาของท่านดีเคยเป็นเจ้าหน้าอําเภอองค์นี้ถ้าจำไม่ผิดนุก็เป็นปร,ริญญาหกประโยคและได้ปร,ริญญาปริญศาสตร์ยนยาษาษาสนา โดนว่าจะเป็นดร์มาจากอินเดียถ้าจะไม่ผิดนะแล้วต่อมาก็มาเป็นเจ้าหน้าอําเภอที่อําเภอท,ที่จังหวัดสุขโขทยัยถ้าจะไม่ผิดก็เปซนทิศศักดนาลายต่อมาก็ลาออกจากเจ้าหน้าอําเภอมาอยู่อิสระอย่างนี้ก็ถือว่าต้องการลีเฟก็เป็นความดีดังนั้นเมื่อครับคนเลิกนี้แล้วแต่มาเองอยากจะไปก็ไปไม่ไหวกำลังป่วยหนะัก อา,าการทางท้องคุืมากได้แต่ส่งใจไปช่วยพระบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์แสดความว่ารพระที่มันลอยหถึงคือสม,มหาธรงมปอนสมหาธรงมปอนในก่อนทุกวัดับชิดหุ่นพระสามองค์ลอยอยู่เบื้องบนจิตเยก็จดจ่อจับอยู่ที่พระสามองค์นั้นอย่างนี้แปรลงของมหากุสลนารบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้ามาหาธรรมพรจะไปไหนนั่นมันเป็นเรื่องของท่านเป็นความดีที่ท่านทาไปแล้วเราขอบรรดาท่านผท้รบริษัทก็เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงพาจะรักษาความดีที่มีไว้แล้วเหมือนเือรักษาความคืนต่อที่ไปก็มาคุยในเรื่องวิชาการวิชาความรู้ที่สุดให้บรรดาท่านุทธบริษัท มันมีการนับเนื่องมนสองบทของกรรมฐา,านคือวิชาสามและอติญญาหกท่านฟังให้ดีนะวิชาสามน่ะมีสามอย่างคือหนึ่งทิพยจักรยานสองปุพพิวายสามสิยานสามาาอสวรคยายานถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือว่าหนึ่งมีจิตใจเป็นทิพย์คล้ายตาทิพย์ สองปุปรนวาสสามวิทยานรดชาติได้โดยไม่จำกัดและใจสามอสวรรค์วยญาณทำกุโเทศสินไปถ้าถึงบรบโสดาสุทาคานาคารหันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นวิชาสามถ้าหากว่ายังไม่ถึงบรบโสดาบาัญชินไปก็ถือว่าได้สองในวิชาสามเพื่อได้พิพุญาณกับปุเปรนิวาสสามวิทยาน แล้วก็สำหรับอภิญญาณหกเมียคืออิทธิวิทย์แสดงฤทธิ์ได้หนึ่งสแสดงฤทธิ์ได้รองมีทิพย์ปสยญาณมีจิตเป็นทิพยดมันจะมีหูเป็นทิดสามมุจจะกำหนดรู้ใจคนอื่นสี่แล้วร็ชาติได้ไม่จำกัดห้าได้ตาทิพย์เประสโยทาณหูเป็นทิพย์ทิพย์ปสยญาณน,นะแต่ห้า ได้ทิพคุณุยายเทตาเป็นทิพย์แล้วเรรู้จากธรรอาสวะให้สิ้นไปเมื่อมาเจนนาจกสรมฐา,านที่สุดแห่งัจบรรดาท่านพุทธริษัติเห็นว่าท่านที่ได้อย่างต่ำจะเป็นผูด้ได้จากสองในวิชาสามเรอันดับแรกจะฝึกทิพยกุยานให้เกิดก่อน สามารถเห็นผีเห็นน้ำเสวได้เห็นหนรกเห็นสวรรค์เห็นสมาโลกเห็น้เห็นอะไรได้ตามชอบใจตามความรู้สึกของจิตเราสองปุบเพนวิวาสานสติญาณสามารถเลือกชาติได้โดยไม่จำกัดทั้งสองอย่างนี้บรรดาชนพุทธวิสัชถ้าทำให้คล่องจะถือว่าทุกคนมีความคล่องสองในวิชาสาม ท่านยังอยู่ในโหมดของวิชาสามจำให้ดีนะแต่ทุกคนที่ทำได้แล้วอย่าทิ้งจะต้องทำให้คล่องอจริงๆฝึกฝนทุกวันอย่าทิ้งเพื่อจะพระมืดครั้งหนึ่งก่อนหลับครั้งหนึ่งเอาจิตใจจับกรรมฐานที่ถึงได้คำว่าทิศยญญานถ้าทิ้งได้สองสามวันจะเสือในการรู้จากจุดที่เรียกว่าทิพยญญานจงอย่ารู้เองเฉยเ ให้ถามตรงองค์สมเด็จโะสัมมาัมพุทธเจ้าถ้ามีคนเขาค้านบอกว่าพระพุทธเจ้าทนนีพ่านไปแล้วถามที่ไหนก็ตั้งใจถามเถอะแม้จะเป็นพุทธนิปกร์ก็ได้ให้เห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ถามจะมีความรู้สึกว่าคำตอบว้ธีไหนจำจำจำไว้ว่าอย่างนั้นคือไม่เข้าผิดถูกแน่อย่าสงสัย ใจก่อนทควรนึกถามพระพุทธเจ้าให้ตั้งใจทำใจ,ใาาจิตใจสะอาจจะมีวนห้าราการก่อนมีวนห้าส่วนหนึ่งความรักในระหว่างพืชสองความโกรธหรือความเพียบบัดสามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านห้าห้าห้ากว่าหรือส,ส,สามสามจิตฟุ้งซ่านสี่ความขอโทษอทำไมนะ หนึ่งความรักในระหว่างเพศสองความโกรธและความจ็บบาดสามสามความว่วง,งสี่จิตงอแฉห้าสงสัยในผลการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้อยา้มีในจิตธรรมดาเป็นพุทธไวสัตย์เฉพาะเวลานั้นเมื่อจิตสะอาดบริวรและจับภาพพระพุทธเจ้าภาวนาจับลมไม่ใจเขาออกสักประเดี๋ยวหนึ่งพอจิตเป็นสุขละภาวนาละลมหายใจเขาออกก็จิตจับภาพทันที อย่างนี้จิตอาจจะรู้ไรได้ทุกอย่างแต่มาการฝึกจริงๆมันมากกว่านั้นก็มาดูหมวดข้อัญญาว่าท่านที่ฝึกไว้ได้แล้วมีอะไรบ้างในหมวดข้อัญญาที่ท่านได้แล้วหนึ่งสแสดงฤทธิ์ได้การแสดงฤทธิห์ห่นเอิญเดชะาทางกายนี้มาเด็ฝึกให้เห้ถามว่าครูผู้ฝุดทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำไม่ได้ ทางนี้เพื่ออะไรจรึงแม้ว่าท่านที่ทาได้แล้วก็ต้องทําไม่ได้เราตมาเองนะทําไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ทําได้แล้วบอกว่าทําไม่ได้ก็ต้องถือบอกว่าทําไม่ได้จริงๆงงออาการแสดงฤทธหอเนื้อกราบโยกายไม่ได้ก็ฝึกฤทธิ์ทางใจไว้ให้ที่เรียกว่ามโนโมยิทธิคำว่ามโนโมยิทธิแปลว่าผู้มีฤทธิ์ทางใจ มันหมายความวานนำเอาใจหรืยอที่สมาธิกายภายในไปสวรรค์ก็ได้ไปพรมโลกก็ได้ถ้าเวลานั้นจิตสะอาดไปนิพพานก็ได้รู้ว่าถ้าหากว่าจะต้องการไรมโลกไปแดนเสรอเซายสติแข็งก็ได้นั่นเป็นลธิทางใจจริงๆแล้ว่าใช้ได้ผลเหมือนกัทลิ์ทางกายลทธทางกายถ้ากายป่วยไข้สบายมบเมื่อการเคลื่ ถ้าใช้ฤทธิ์ทางใจร่างกายจะเป็นยังไงก็สช่างใจใช้ได้เสมอร่างกายจะเคล่อนลุกไปขึ้นก็ไม่เป็นไรใจไปได้รวมว่าการใช้ฤทธิ์แม้แต่ทางใจก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งข้อเป็นยาหกนี่การแสดงฤทธิ์ได้ทางใจก็เป็นซึ่งหนึ่งของการแสดงฤทธิ์บนมัตรายะข้อเป็นยาหก็น,กส,กนส่วนหนึ่ง,เป,เ,ปนนงเป็นข้อที่หนึ่งสองทิเบตเสาติยาน ในเสือได้เสียงที่ประสซโหูทิพย์ความเพีรต้องใช้ควาว่าที่ประโซติยานมีความรู้จากประสาทหูคล้ายหูทิพย์ในสมัยความว่าถ้าต้องการได้ยินเสียงจะเป็นเสียงคนเสียงสาวเสียงพู้หรีดีสาวเสียงที่บรรดาเสียงสมเสียงท,มมยงท่านดีอยู่สูงกว่านั้นเราต้องการจะรู้อไหร่ก็รู้ได้ ไม่เคยประสาทหูทิศถ้าประสาทหูทิที่มันจมไม่ลงเสียงคนเสียงสัตว์ในป่าในโลกนี้มันดังไม่ขาดสายถ้ามีประสาทหูเป็นทิศมันจะได้ยินหมดแตได้ยินไม่รู้วเรื่องอะไรต่งางปราสารเสียงกันถช้เข้ามาก็กลายเป็นหูเดือไปความจริงต้องเรียกว่าทิศประสตคยามมีความรู้สึกทางใจใช้ทางหูเหมือนกับหูทิศ ได้ได้เสียงีใครเขาพูดเรื่องตั้งแต่เมื่อไรว่าจะเป็นการแรีปีแรมกลับสงแสงแสงกลับแสงสงไข่กลับก็ตามเขาพูดว่าตั้งแต่เมื่อไรถ้าต้องการจะทราบเสียงนั้นจะทราบเสียงทันทีว่าท่านคนไหนพูดอย่างไงท่าน,นตอบท่าน,นตอบตอบอย่างไงท่าน,นถามถามว่าอย่างไงเป็นต้นเสียงคน,เ,งนเสียงดาเสียงเทวดาเสียงผีก็ทราบหมด วันนี้เขาเรียกหูยาวต้องการจะรู้ก็รู้วันนี้ถ้าหายแค่วสาสศหูจะได้เ่ายานทางหูได้ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งในพัญญาหกต่ทุกคนฝึกแล้วต้องทําให้คลองต่อไปก็รู้จักกำหนดใจคนอื่นที่เียกว่าเจโตปิญยญาญาณเขาไม่เจโตปิญญาญาณรู้จะรู้จิตใจกนะรู้รู้จักใจคนอื่น คือเขานึกอย่างไงเขามีสุขหรือเขามีทุกข์เขามีความรู้สึกเป็นยังไงเราสามารถทราบไม่ต้องเดาทางสีหน้าไม่ต้องเดาทางการตัวการรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธริษัทเป็นความรู้สึกที่ไม่หนักคือไม่ต้องรู้จักหน้ากันเลยเพื่นแด้เพียงได้ยินขี่ว่าท่านคนนั้นอยู่ที่นั่นเราอยากจะทราบว่าท่านคนนั้นมีความสุขหรือมีความทุกข์ มีความเป็นอยู่อย่างไรจิตใจมีความรู้สึกไงเราก็จะรู้ท่านคนนั้นเป็นผู้ใดชานโลกีขันไหนเราก็ทราบเป็นพระอรือเจ้าขันไหนเราก็ทราบในการที่จะรู้การที่จะทราบจริงๆบรรดาเทพุทรศัตว์เพื่อให้มั่นยันจริงให้ถามตรงพระพุทธเจ้าก็ขอผู้ั้างหนึ่งจะมุคคนง้านว่าพระพุทธเจ้านุพัาน์ไปแล้วถามใคร อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ผูไปจากโลกทั้งสามโลกเนี่ยตมุมมะโลกท่ว่าโลกเมตสโลกพระพุทธเจ้ามาัสนสูญไปด้วยใครยังนึกถึงท่านพระพุทธเจ้ายังอยู่นั่นคือวิชาความรู้ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าจะปรากฏ็นภาพพุทธนิมิตเกิดขึ้นภาพพุทธนิมิตนั่นจะเป็นองค์ทั้งและนิมิตต่างก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็าแล้วกันให้ทูลถามโดยตรง รับคำตอบแบบไหนเพื่วแบบนั้นทันทีจะไม่ผิดไม่ว่าใครทั้งหมดอย่างนี้ไม่จ้เป็นขออนุญาตเพลรู้แล้วต่อไปก็ปุกเภิวาสามยาริชาติได้นี่ก็เป็นปัญญายาชาติ่ต้องฝึกใจสม่ำเสมอวิธีฝึกไม่ต้องเรียนลำดับถ้าเรียนำดับชาติหนึ่งสองสามถอยลงไปนี่หนื่อยมาก ต้องการรู้ชาติไหนเป็นอะไรเมฆถึงภาพนั้น้าญย่ดีถามตรงพระพุทธเจ้าถ้าคอยเห็นภาพด้วยอันนี้ไม่ยาก้าใช้วิธีถามพระพุทธเจ้าแล้วก็้าญหคยคอเห็นภาพอันนี้ไม่มีความผิดแล้วต่อไปก็ทิพยะจัระระกรคุย,ยานตาทิพย์จะมีความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิพย์อันนี้ไม่ยาก เรือ่องที่พุานีใครอยู่ที่ไหนต้องการจะทราบลักษณะเป็นยังไงรู้หมดถ้าหากจะให้ชัดจริงๆอย่าลืมถามพระพุทธเจ้าเอท้ทีทุกอย่างอย่าลืมเพียงอย่าลืมพระทดลองมาแล้วถ้าต้องการรู้ด้วยตนเองนี่บางทีมันก็พลาดผิดได้พลาดได้บางทีผิดไม่มากพลาดไม่มากก่อมันก็ผิดถ้าก็ยังมีผิดมีถูกถ้าถามตรงพระพุทธเจ้าไม่มีผิด หกสวัสดิ์ขยันทำกิเลสให้สิ้นไปทำกิเลสให้สิ้นเป็นขั้นกิเลสให้สิ้นขั้นเบโสดดาขั้นพิสุทธาข้าขั้นนาข้าข้อรหันต์คือว่าตั้งแต่ปเะโสดาบัญญัติที่ว่าถึงรวิญญาหกแล้วอรบันดาท่านพุทธบริษัทเวลาฤิเงินนาทีสักเพศวันนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องมรณานุสติกรรมฐานก็บังเกิดการบังเอิญที่พระมหาทั้งปอนท่านมรณภาพ แล้วก็มาลอยให้เห็นอยาแล้วก็หยาโยมพุทตบริษัทธจนาอย่าคิดว่าใครตายที่ไหนจะมารู้ทั้งนั้นไม่จริงนะถ้าเขาไม่มาให้เห็นก็ไม่เห็นเขาไม่มาให้รู้ก็ไม่รู้อย่าไปคิดว่าทุกคนถ้าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอามาต้อมาจะรู้ทั้งหมดอันนี้ไม่ถูกต้องอาจมาจะไม่ใช่วานไม่ใช่ชานที่จะตึงมีถ้ามีอยู่ก็ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อรู้เพราะมีกังวล แม้แต่ตัวเองก็ป่วยไข้ไมส่สบายยันหนักเวลานี่ห่วงตัวมากไม่อย่ห่วงเพราะอยู่ห่วงเพราะตายเกรงว่าตายไม่ได้สติมันจะแย่ก็คงควบคุมกำลังใจเพราะป่วยหนักสมหาทั้งพรทั้งเกิดที่หลังที่เอาตายไปแล้วอาประมาแก่กว่าคิดว่าไม่ช้าก็คงตายเรื่อง,งความตายนี่บรรดาแทนพุทธไวสัตจัดว่าเป็นมรณานสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญของบรรดาแต่พุทธวิษทุท่านจงอย่าลืมยงอย่าลืมทุกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเมื่อคิดอย่างนี้แล้วบรรดาพระพุทธวิษัุหลาย็ายางรวบรวมทางความดีหนึ่งมีการให้ทานไว้เป็นปกติอสองรักษาศีลไว้เป็นปกติสามเจริญภาวนาเท่าที่กำลังใจจะเพีงทำได้จิตใจจับพระพุทธรูปไว้เป็นกำลังใจหรือจับภาพพระสงฆ์เป็นกำลังใจ น้นเส้นทางกองบังคุนกุศลที่ทำไว้อย่างนี้บรรดาท่านุู้บริษัทหลายเมื่อตายจะไม่สิ้นหวังคือจะพบเจอได้ถึงช่งความดีอะไรบรรดาท่านุทธบริษัทเวลาหรือไม่ถึงช่วงวินาทีเขาแลก่อนเพราะความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี